สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมมียางมานำเสนอนะครับผม ก็ ตัวนี้เป็นยาง 0.8 นะครับ ตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องสั่งมาเพิ่มนะครับ ก็ลูกค้าสั่งเอาไปเล่นก็ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ ยางพร้อมใช้งานนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มียาง 0.75 นะครับผม นี่ 0.75 นะครับ เหมือนกันนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ วางไว้ก่อน วางได้หรือเปล่าได้ โอเค แล้วก็มียาง 0.7 นะครับผมอันนี้เป็นยาง 0.7 มัดหนังรองเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม พร้อมใช้งานเนาะ นี่นะครับ วางได้ไหมโอเควางได้ ก็ วันนี้นำมา ให้ชมกัน3ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 0.7 นะครับ 0.8 อันนี้ก็ 0.75 เนาะ ระหว่าง 0.7 แล้วก็ 0.75 นะครับผม ความแตกต่างมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผม ก็ในอนาคตผม อาจจะไม่เอาตัว 0.75 มาขายนะครับ ก็จะไล่แค่ 0.5 0.6 0.7 0.8 แล้วก็ 1 มิลเนาะ อาจจะมาขายแค่ 5 ตัวนะครับ เพราะว่าพวก 0.05 อะไรเงี้ยที่มันต่างกันแค่ 0.05 เนี่ย ความแตกต่างกัน มันเล็กน้อยนะครับผมมันไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็อย่างที่บอกไประหว่าง 0.7 แล้วก็ 0.75 เนี่ยความแตกต่างมันเล็กน้อยนะครับผม ความรู้สึกในการยืดมันก็คล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันนะครับผม ก็แต่มีขายนะครับผมแต่มีขาย ถ้าสนใจยังไงก็ต่อมาได้นะครับที่เพจ Slingshot TH นะครับวันนี้ออกมายิงเป้าซ้อมมือนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยพกยางออกมาให้ดูตัวอย่างกันด้วยนะครับผม นี่นะครับโอเค ยังไงก็ติดต่อมานะฮะ ถ้าสนใจยังไงก็นะครับเพจ Slingshot TH นะครับ มีจำหน่ายนะครับผมยาง หนังสติ๊กนะครับแล้วก็ลูกขนาด8มิลนะครับลูกเหล็กขนาด8มิลนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับฝากไว้ด้วยนะฮะ